พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยทางสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง แมตช์ในอดีตคลิปนี้เรามาดูในฝั่งของ TNA ImpactWrestling กันบ้าง ในสมัยที่สมาคมยังรุ่งเรือง มีนักมวยปล้ำหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ Samoa Joe นักมวยปล้ำดาวรุ่งที่มีความสามารถและโดดเด่นเป็นอย่างมากในยุคนั้น โดย Samoa Joe จะต้องมาเจอกับนักมวยปล้ำจอมเก๋าอดีตแชมป์โลกหลายสมัยอย่าง Kevin Nash ในศึก TNA Sacrifice ปี สองพันเก้า เปิดตัวมาก่อนคนแรกกับสุดยอดนักมวยปล้ำจอมเก๋า เขาคือ Kevin Nash ตัวสูงใหญ่เลยครับคนนี้ ฉายาบิ๊กเซ็กซี่ ซึ่ง Kevin Nash นี่ปล้ำให้กับสมาคมชั้นนำระดับโลกมาแล้วมากมาย เป็นตำนานอีกคนของวงการมวยปล้ำ และเปิดตัวตามออกมากับอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่เป็นคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ เขาก็คือ Samoa Joe ยังโหดเลยครับคนนี้ ได้สมญานามว่าเครื่องจักรสังหาร ตัวอันตรายแห่งซามัวเลย โดยเฉพาะพวกท่าร็อกท่า submission นี่ยังโหด เอาใจเย็นๆ ทำตัวให้สบาย แล้วรีบขึ้นมาให้ไวเลย อ้าวเราพร้อมแล้ว ตีละครั้ง เชิญกระทืบกันได้ตามอัธยาศัย มาถึงทั้งสองดูเชิงกันเล็กน้อย แล้วก็เข้าปะทะกำลังกัน ต่างฝ่ายต่างผลักกันไปมาจนติดมุมกรรมการต้องเข้ามาแยก ตีไม่ตั้งเยอะมาตีอะไรกันตรงนี้โน่นไปตีกันตรงกลางเวทีโน่น แต่ทว่า Kevin Nash ไม่สนจะใส่มันตรงนี้นี่แหละ ว่าแล้วก็แทงเข่าเข้าไปเต็มแรง แล้วก็นำต่อยใส่ Samoa Joe จากนั้นกระทืบแทงเข่าเข้าไปอีก นาทีนี้เน้นสะใจกรรมการห้ามก็ไม่ฟัง ก็กระผมให้สู่กลางเวทีไงนี่ ด้าน Kevin Nash มีหูแต่ไม่อยากใช้ไม่ฟังหรอกหูไม่ชอบใช้ ขอใช้แค่ตีน ถีบยันหน้าของ Samoa Joe จนติดมุมแล้วก็ขยี้สุดชีวิต Samoa Joe โดนตีนเข้าไปถึงกับสุด Kevin Nash ตามมาจามศอกเข้าท้ายทอยอย่างแรง แล้วตามมากระทืบต่อ พร้อมประเคนตีนถีบยอดหน้าของ Samoa Joe ล้มทั้งยืน Kevin Nash รีบจับ Samoa Joe เสียบเข้าล็อกจะใส่ท่าไม้ตาย แต่ทว่า Samoa Joe ดิ้นหลุด แล้วก็จับหักขาซะเลย นี่เป็นไง บอกแล้วว่านี่คือตัวอันตรายแท้ๆ พวกท่าล็อกท่า submission นี่ยังโหดเลยพี่แก อย่าเผลอเลยเชียว พี่แกจับเล่นงานได้หมดได้ทุกเมื่อ Kevin Nash ถูกจับขาถึงกับร้อง หักข้อเท้าเจ็บปวดไปยังกระบาลเลย กรรมการเลยเข้ามาถาม จะยอมไหมพี่บ่าว แต่ Kevin Nash ก็ยังไม่ยอมแพ้ ด้าน Samoa Joe ก็ล็อกซะแน่นเลย ดีนะที่ Kevin Nash จับเชือกไว้ได้ ไม่งั้นแย่แน่ๆ ตอนนี้ Samoa Joe ตามมาเตะข้อพับของ Kevin Nash เน้นทรมานขานี่แหละ นาทีนี้ทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อยทั้งกระทืบอย่างเมามัน เอาซะ Kevin Nash ไม่รู้ว่าจะเจ็บตรงไหนก่อนดี ดาซามัวโจไม่พูดมากยังคงกระหน่ำต่อยอย่างต่อเนื่องจนกรรมการต้องเข้ามาห้าม เบาหน่อยนะครับพี่บ่าวมันติดมุมแบบนี้มันผิดกติกานะครับผมนี่เริ่มหัวร้อนแล้วนะห้ามไม่ฟังกันเลยเว้ย ซามัวโจจึงผลักอกกรรมการเอ็งอย่าเสือก ว่าแล้วก็วิ่งเข้าไปอัด Kevin Nash อย่างบ้าคลั่งจากนั้นก็โชว์ท่ายากกระโดดหมุนตัวมาเตะก้านคอของ Kevin Nash นี่เป็นไงถึงตัวใหญ่แต่พริ้วนะรู้จักไหมพริ้วไหวเหมือนสายน้ำ โดนเข้าไปดอกนี้ Kevin Nash ถึงกับต้องคลานลงมาตั้งหลักข้างล่างขอพักหายใจหายคอก่อนโดนซามัวโจกระทืบเอากระทืบเอามันมั่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย เอาพักได้แป๊บเดียวซามัวโจตามลงมากระทืบต่อจับหัว Kevin Nash ไปฟาดกับแผงราวเหล็กอย่างแรงและต่อยเข้าบอลหน้าล้มหงายเงิบซามัวโจจิกผม Kevin Nash มาอัดซ้ำกับราวเหล็กแฟนๆสะใจกันยกใหญ่เห็นนักมวยปล้ำเจ็บตัวกันแบบนี้สะใจและคุ้มค่าตั๋วจริงๆพวกมึงอะสะใจแต่กูจะตายอยู่แล้ว พูดไม่ทันสิ้นเสียงซามัวโจมาต่อยซ้ำอีกแต่แล้วจังหวะนี้ด้วยความเก่าของ Kevin Nash จึงใช้วิธีดีดตาของซามัวโจเอาซะจังๆเห็นคาตาของกรรมการเลยซามัวโจกำลังเจ็บลูกกระตา Kevin Nash จึงตามเอาคืนจับหัวมาฟาดกับราวเหล็กซะบ้าง จำได้ไหมเมื่อกี้มึงฟาดกูโดนซะบ้างจะได้รู้ถึงความเจ็บปวดแล้วก็ต่อด้วยจับมาอัดกับเสาเหล็กอย่างแรงล้มทั้งยืน Kevin Nash เดินไปเอาเก้าอี้เหล็กมาเป็นอาวุธแล้วฟาดใส่ซามัวโจอ่ะเฮ้ยดีนะซามัวโจหลบได้ไม่งั้นมีเจ็บซามัวโจจึงแก้เกมเข้ามาเตะท้องแล้วเอาเก้าอี้เหล็กมาฟาดใส่ Kevin Nash อย่างแรงล้มทั้งยืนซามัวโจจับมาเอาหัว Kevin Nash ฟาดไปกับบันไดเหล็กด้านกรรมการก็มัวแต่ห้ามฟังผมบ้างดิเกรงใจความเป็นกรรมการของผมหน่อยถ้าไม่เกรงใจผมนะก็เกรงใจเสื้อลายขาวดำของผมก็ยังเด้ ซามัวโจเริ่มรำคาญ พูดใหม่กรรมการเดี๋ยวตบหัวทิ่มเป็นกรรมการที่น่ากวนตีนมากเลยนะเองเดี๋ยวกูก็ ซามัวโจหันมาเล่นงาน Kevin Nash ต่อเอ้าจังหวะนี้หัวแตกแล้ว Kevin Nash แตกครับแตก ซามัวโจยังคงกระหน่ำต่อยเข้าไปที่รอยแผลเพื่อให้แผลกว้างขึ้นไปอีกแบบนี้ต้องเอาเน้นๆ Kevin Nash โดนจามศอกอัดเข้ากระบาลตรงรอยแผลถึงกับตาเหลือกทรุดคาที่ด้วยความเจ็บปวดและก็ไม่นานนักทั้งสองขึ้นมาสู้กันต่อบนเวทีจังหวะนี้ซามัวโจกระโดดเตะก้านคอจากด้านหลังของ Kevin Nash แล้วจะมาล็อกคอแต่ Kevin Nash ศอกอัดหน้าจนซามัวโจต้องยอมปล่อย Kevin Nash ต่อยซามัวโจล้มทั้งยืนแล้วจับกดแต่ยังนับได้แค่สองตอนนี้ทั้งสองผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบผลัดกันเล่นงานกันอย่างบ้าคลั่งและจังหวะนี้โอ้ซามัวโจกระโดดมาเตะยอดหน้าของ Kevin Nash กลางอากาศถึงกับล้มวูบทันทีอย่างโหดบอกแล้วถึงตัวใหญ่แต่พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำ ซามัวโจรีบเข้ามากดแต่ยังนับได้แค่สอง Kevin Nash นี่ก็ทนเหลือเกินซามัวโจสุดจะอดกลั้นแล้วจึงใส่ท่า Coquina Clutch รัดคอเลยแล้วก็ขยี้เพื่อให้เจ็บปวดหนักเข้าไปอีก แต่ด้วยความเก่าและด้วยความเจ้าเล่ห์ของ Kevin Nash ลุงแกจึงดีดหลังเตะไข่ของซามัวโจ โดนเข้าไปดอกนี้ถึงกับจุก นั่งทรุดมือกุมไข่บอกแตกแล้วหนึ่ง Kevin Nash น่ะแค่หัวแตก ส่วนซามัวโจอ่ะไข่แตก เอาละครับ ต่างคนต่างแตก ได้ที Kevin Nash ลากหัวซามัวโจขึ้นมา มันนี่เลยไอ้ซามัวโจได้ข่าวว่าโหดเด้อเป็นไงล่ะโดนเตะไข่แตกไปแล้วจะยังโหดอยู่ไหม จากนั้น Kevin Nash จัดการจับซามัวโจใส่ท่า side slam แล้วก็จับกดแต่ยังนับได้แค่สอง Kevin Nash โกรธจัดจนหน้าแดงเลยสงสัยเลือดขึ้นหน้า โอ้ยแบบนี้ไม่ใช่ขึ้นหน้าแล้วครับ แบบนี้มันทะลุพุ่งออกมาแล้ว ผมนี่เจ็บแท้เลยเนี่ย Kevin Nash ไม่ฟังใครแล้วนาทีนี้ จับซามัวโจมากระทืบต่อ ต่อยหน้าเข้าไปเต็มแรง แต่ทว่าด้านซามัวโจก็ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียว จึงพลิกกลับมาต่อยหน้าของ Kevin Nash บ้าง เอาไปรัวๆชุดใหญ่ไฟกระพริบ นาทีนี้ซามัวโจเดือดแล้ว วิ่งมาเต็มแรงแทงเข่าใส่ Kevin Nash กระเด็นล้มทั้งยืนถึงกับจุกร้องอุ้ย ซามัวโจซ้ำกระโดดทิ้งตัวอาศัยทับ Kevin Nash แล้วจับกดแต่ยังนับได้แค่สองโอ้ย Kevin Nash อะไรมันจะทนขนาดนั้น ซามัวโจหมดความอดทนแล้วทำท่าเชือดและจัดการล็อกคอของ Kevin Nash อีกครั้งด้วยท่า Coquina Clutch เอาซะแน่นเลย ขยี้เน้นๆ รู้จักไหมเครื่องจักรสังหารแห่งซามัว Kevin Nash ถูกล็อกคอเข้าไปถึงกับตะเกียกตะกายด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วด้วยพิษบาดแผลในที่สุด Kevin Nash ก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ถึงกับตบพื้นขอยอมแพ้ และผู้ชนะก็คือเครื่องจักรสังหารซามัวโจ อย่างโหดเลยทำเอา Kevin Nash นอนดับอยู่กลางเวทีแบบสิ้นสภาพ เลือดท่วมหน้าหายใจโรยริน แต่ทว่าไม่วาย แม้แมตช์จะจบลงไปแล้ว แต่ความโกรธยังไม่จบ ซามัวโจโกรธหนักมาก จึงจัดการเล่นงาน Kevin Nash ต่อด้วยความบ้าคลั่งแบบสุดโหด จนเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยต้องเข้ามาช่วยกันห้าม ใครกล้าเข้ามามึงโดน ว่าแล้วพวกเจ้าหน้าที่ก็ถูกเล่นงานกระเด็นไปทุกตัว ส่วนกรรมการก็โดนต่อยสลบก่อนเพื่อนเลยโธ่กรรมการว่าแล้วหน้ากวนตีนแบบนี้ไม่น่ารอด โดนเข้าไปต่อยเต็มกรามเลย หน่วยรักษาความปลอดภัย ห้าถึงหก คนซามัวโจคนเดียวเล่นซะยับ จากนั้นซามัวโจก็เข้ามากระหน่ำต่อยใส่ Kevin Nash อย่างเดือด Kevin Nash นอนดับอนาถอยู่กลางเวที หน่วยรักษาความปลอดภัยขึ้นมาช่วยอีกครั้ง แล้วก็ขอร้องให้ซามัวโจช่วยปล่อย Kevin Nash เถอะ ซามัวโจรู้สึกสมเพชจึงยอมปล่อยแล้วก็เดินจากไป พร้อมกับหันมามองด้วยรอยยิ้มแบบสะใจ ทิ้งให้ Kevin Nash นอนเจ็บอยู่กลางเวที แทบเอาชีวิตไม่รอด ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจ และชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น ก็ติดตามช่องสถานีมวยปล้ำของเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ